คนมีสติน้อยหมอดูจะทายแม่นคนมีสติมากหมอดูจะไม่แม่นเลยฮะเพราะมันบิดได้ ด้วยพลังสติเนี่ยมันเปลี่ยนดวงนี้ได้เลย ก่อนคุณจะสรุปว่าศาสตร์หมอดูเขาไม่มีเนี่ยคุณเรียนหรือยัง <laughs> สมมติเราบอกหมอดูกับหมอเดาเนี่ย ผมว่าหมอดูเก่งๆก็มีนะ สัก 10% นะหมอเดาสัก 90นะครับคือศาสตร์หมอดูเนี่ยถ้าเขากิ๊กก๊อกอะเขาอยู่มาไม่ได้ 2,000 3,000 ปีนะฮะแล้วหมอดูเขาก็ต้องมีเทคนิคมีหลักการอะไรของเขาถ้าเราโชคดีเจอหมอดูเก่งๆนะ แต่ผมมองอย่างนี้ หมอดูเก่งๆเนี่ยเขาก็ทำนายนะ วินาทีเนี้ยเขาทำนายวินาทีนี้ว่าปลายแขนเนี่ยจะต้องไปเจอสึนามิ หมอดูเนี่ยเขาพูดณเวลานี้แต่พอเวลาผ่านไปเนี่ยทำไมมันบิดไปอย่างนี้ไม่แม่น สึนามิไม่เข้าเพราะอะไรครับ หมอดูหลายคนเนี่ยเขาก็ เตือนไงแต่พอมนุษย์ทำความดี พอมนุษย์ทำความดีเห็นมือผมไหมครับมันก็บิดไปสึนามิก็เลยไม่เข้า แต่คนเข้าใจผิดไปด่าหมอดูว่าไม่แม่นผมบอกไม่ใช่ณวินาทีที่เขาบอกตรงนั้นอาจจะแม่นมากเลยก็ได้หมอดูเขาเสี่ยงเขาก็เสียชื่อเขาแต่เขาก็ยอม เพราะทุกครั้งที่เขาบอกอะไรลงไปแล้วมีคน ป้องกันใช่ไหมทุกอย่างก็สวยงามขึ้นมันก็เปลี่ยนได้ฮะท่านอย่าไปแคร์ว่าหมอดูหมอเดาแคร์ที่ใครตัวเราต่างหาก เราจำคำอาจารย์ไว้นะ คนมีสติน้อยหมอดูจะทายแม่นคนมีสติมากหมอดูจะไม่แม่นเลยฮะเพราะมันบิดได้ ด้วยพลังสติเนี่ยมันเปลี่ยนดวงนี้ไอ้พวกดูหมอดูจนเวอร์เนี่ย ก็ อันนี้สติน้อยแล้ว นะครับส่วนใหญ่ดูหมอดูเนี่ยเขาดูพอเป็นแนวทางไงดูแบบเอามันน่ะดูแบบเอามันแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณเชื่อในเรื่องความดีเชื่อในเรื่องสติเชื่อในเรื่องของเมตตาธรรม คุณแทบจะไม่ต้องไปคบหมอดูเลย กรรมต่างๆที่วิ่งเข้ามาหาเราทั้งหมดเนี่ยอย่าไปมองว่ามันชั่วร้ายเสมอไป มองว่าสิ่งร้ายๆที่เข้ามาในชีวิตเราทั้งหมดเลยจริงๆแล้วคือแบบฝึกหัด ถ้าไม่มีคนชั่วเข้ามารังแกเรามีหรือเราจะเข้าใจธรรมะต้องขอบคุณเขาถ้าไม่มี นักการเมืองชั่วๆมีหรือวันนี้เราจะเรียนรู้ประชาธิปไตยถ้าไม่มีนักการเมืองชั่วๆมีหรือเราจะไปสอนเด็กว่าชั่วคืออะไร หัดขอบคุณ แม้แต่คนชั่วก็ต้องขอบคุณเขาลงนรกเพื่อจะได้มาสอนเราไง เพราะฉะนั้น ถ้าเรามั่นใจในมรรคมีองค์8ของพระพุทธเจ้า นะครับแทบจะไม่ต้องดูหมอเลย กฎแห่งกรรมต่างๆเป็นครูบาอาจารย์สอนเราสอบอารมณ์เรามารไม่มาปัญญาก็ไม่เกิด <laughs> ถูกไหมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณควรมีครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อที่ใช่ ผมจะพูดอยู่เสมอเลยว่า คนยุคนี้ไม่ศรัทธาใครเป็นครูบาอาจารย์ <laughs> ศรัทธาหมอดูกับหมอเดาแทนใช่ไหมจริงๆมันต้องมีครูนะ มีหลวงปู่หลวงพ่อประเทศไทยหลวงปู่หลวงพ่อเยอะจะที่สุดในจักรวาลนี้แล้ว แต่คุณไม่ค่อยไปกราบท่าน คุณมีครูบาอาจารย์คุณจะได้ไม่เป๋ไปเป๋มาโอเคไหม การพึ่งพาตัวเองความมั่นคงของจิตใจการเข้าใจในกฎแห่งกรรมการเข้าใจในมรรคมีองค์แปด อริยสัจสี่เนี่ยช่วยคุณได้ อย่าคิดมากอย่าคิดมากพอคิดมากปั๊บคุณก็เลยไปดูหมอเพื่อความสบายใจหมอดูเขาก็น่ารักฮะเห็นคุณไม่สบายใจเขาก็พูดให้คุณสบายใจแค่นั้นเองนั้นผมก็ต้องขอบคุณพวกหมอดูพวกนี้ด้วยในฐานะเขาเป็นคนที่ปลอบขวัญกำลังใจคุณโอเคนะผมก็ไม่โทษเขาว่าเขามั่วหรืออะไรนะศาสตร์ของเขาไม่ธรรมดานะเขาอยู่มาได้เป็นพันปีเขาก็ต้องเก่งเหมือนกันแหละ ส่วนใหญ่หมอดูที่ดีเนี่ยเขาจะชวนคนไปทำกุศลนะ มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรหมอดูไม่ดีเนี่ยก็ให้คุณไปทำอะไรที่มันเปลืองตังค์อย่างไร้สาเหตุอ่ะคุณก็ใช้วิจารณญาณคุณดู มันก็ต้องใช้สมองใช้ปัญญา มันขึ้นอยู่กับว่าคุณคบใคร คนมีปัญหาในประเทศไทยผมสังเกตแล้ว กลุ่มเพื่อนไม่ดี รอบตัวมีแต่คนโง่กว่าหรือไม่ก็รอบตัวมีแต่พวกเอาใจเฉลี่ยเขาเรียกเฉลี่ย ใช่ไหมฮะ ถ้าคุณแน่จริงเนี่ยคุณควรจะมีครูบาอาจารย์มีโค้ชส่วนตัวในชีวิตคุณ คุณต้องหัดศรัทธาคนอื่นบ้างเด้ ไม่ใช่มาศรัทธาในสิ่งที่คุณจ่ายตังค์ให้เขาแบบนี้คุณควรจะมีครูบาอาจารย์มีบัณฑิตคบบัณฑิตห่างไกลคนพาลบูชาผู้ควรบูชาอันนี้น่าจะถูกต้องกว่านะ